โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ในเกม GTA SAN นะครับ เป็น GTA เล่นบนมือถือนะครับ แนว FiveM นะครับเนี่ยผู้เล่นก็จะ on อยู่ประมาณ 100 บวกครับ 150 ถึงตอนกลางคืนก็ประมาณน่าจะแตะ 200 นะครับ ตามที่ผมเคยเห็นมา อันนี้ก็มีรถมีอะไร คือผู้เล่นผมก็ผู้เล่นใหม่นะครับ นี่เป็นไงเปิดไมค์คุยได้ครับ นี่มีระบบฟาร์มอะไรด้วยนะครับ เนี่ยกด N แล้วก็ฟาร์มเลยครับ กด N ฟาร์มกด Y น่าจะกระเป๋าหรือเปล่าเนี่ยแหละแล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็จะมีหลอดน้ำหลอดอาหารนะครับเราต้องกินนะครับ อันนี้ก็ทำการฟาร์มก่อนนะครับ คือมันเป็นแนว FiveM นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในประเทศ Amazing นะครับ คือมือถือก็เล่นได้นะครับ อันนี้เราเปิดไมค์คุยได้นะครับ คือ GTA SAN แบบนี้ครับ มันจะมีผู้เล่นในคอมนะครับ ผู้เล่นในคอมก็มีนะครับ เล่นในมือถือก็มีนะครับ คือมันเล่นด้วยกันได้นะครับ อันนี้รถใครไม่รู้นะครับ ผมขึ้น <laughs> แล้วเขาก็เตะผมลงรถ กวนเขากวนเขา เขาน่าจะรอเพื่อนเขามั้ง นี่ คืออันนี้ก็ผู้เล่นนะครับ ไม่ใช่ NPC นะครับ มันมีระบบฟาร์มเยอะแยะเลยครับ ผมไม่ได้ไปครับ ผมไม่มีรถครับ ผมเอารถมาจอดทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็รถหายครับ ไม่ได้ไปจ้อย ย่อๆอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหบางที่มันก็จะมีอาการหน่วงๆนะครับ แต่มันก็ไม่มากนะครับ คือปกติก็เล่นได้ปกติ อันนี้ก็เป็นหลอดอาหาร แล้วก็เนี่ยเราก็ต้องกดใช้ครับเพื่อกินอาหารแล้วก็ลืมน้ำครับ ผู้เล่น on อยู่ประมาณ100เลยครับ ส่วนอันนี้คือเราต้องกดอันนี้ครับ GPS ครับ ถ้าเราจะไปไหนแล้วเรา mark ไว้นะครับ เนี่ยตามเมนูก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเล่นในคอมน่าจะสบายกว่านี้ แต่เล่นในมือถือ แต่ถ้าใครแบบอยากเล่นนะครับที่ไม่มีคอมนะครับ ผมแนะนำนะครับ อันนี้ครับ GTA SAN นะครับ แนว FiveM เซิร์ฟ Amazing ครับมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าแบบอยากเล่นขอมานะครับ ถ้าคลิปนี้แบบกดไลค์เยอะๆเดี๋ยวผมมาสอนโหลดนะครับมันเล่นในมือถือได้ครับ ลงไฟล์ไม่กี่อย่างก็เล่นได้นะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ map มันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเดี๋ยวผมมาสอนโหลดนะครับ ถ้ามีคนชอบไปแล้วครับ